สวัสดีจ้า พี่น้องปองปายสุผู้สุคนเนาะ อันนี้บรรยากาศยามเช้าเนาะจ้ะ เฮามาส่งเด็กน้อยเนาะ มาส่งเด็กน้อยเรียนคาราเต้เนาะจ้ะ อันนี้หม่องเพิ่นเรียนเนาะจ้ะเนาะ คาราเต้เนาะ เฮาสิพามาเบิ่งอันแม่น้ำอยู่นี่เนาะจ้ะ ทะเลนี่เนาะ อากาศเย็นๆ เนาะจ้ะ ยามมื้อเช้าอากาศดีเนาะจ้ะ อู้ เขาเจ้ามาเกือนกจ้ะ เขาเจ้ามาเกือนก เขาเจ้ามาให้อาหารมันเนาะจ้ะเนาะ ฝั่งพุ้นเนาะ เฮาแนมไปที่มันเป็นโดมๆ ขาวๆ ก็เป็นพาร์คคือกันเนาะจ้ะ พาร์คให้เด็กน้อยเล่นเนาะ อันนี้ก็สิเป็นเรือเนาะ เรือของคนพื้นที่คิดว่าเนาะจ้ะ มีลำเดียวจอดอยู่นี่ ที่จริงมันเป็นท่าเรือหม่องนี้เนาะจ้ะ แต่ว่ามันมีเรือลำเดียวมาจอดอยู่นี่เนาะ ไปหม่องหั้นก็สิเป็นคลิปแลนด์เนาะจ้ะ ของคลินิกเนาะ ไปหม่องหั้นก็เป็นห้างเนาะจ้ะ สงสัยอาจจะเป็นเรือของคนพื้นที่เนาะจ้ะ แนมลงไปน้ำเนาะจ้ะ มีแต่หอยเนาะ เกาะอยู่อันหม่องพื้นน่ะเนาะจ้ะ หม่องท่าเรือเนาะ หม่องซีเมนต์เนาะ อันนี้ก็สิเป็นวิวทางในเมืองเนาะจ้ะ อากาศเย็นยามมื้อเช้า คันเฮาไปไกลๆ เฮาก็สิเห็นปลาเป็นหมู่เป็นหมู่เนาะจ้ะเนาะ เฮาเคยมาเล่นพาร์คหม่องนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิซูมให้เบิ่ง สะอาดดีเด้จ้ะ ห้องน้ำเขาก็สะอาด แต่ยามมื้อแลงมันจั่งสิมีคนเนาะจ้ะ แต่ว่าพาร์คนี่เขาห้ามให้คนเอาอาหารไปกินเนาะจ้ะ ก็มีอยู่เลยล่ะ คนเขาพาลูกไปเล่นเนาะ สองสามคนเนาะ แนมไปจ้ะ แถวนี้เขาเจ้ามักเฮ็ดพาร์คเนาะจ้ะเนาะ สวนสาธารณะเนาะ นกมันลงมากินอาหารเนาะ เขาเจ้าเลี้ยงเนาะ ฝั่งนั้นก็สิเป็นฝั่งในเมืองเนาะจ้ะ ที่จริงมันก็เป็นท่าเรือนั่นนะจ้ะ แต่ว่ามันบ่มีหม่อง มันบ่มีคนเอามาจอดเนาะ เพราะว่าผู้ใดเอามาจอดนี่ก็ต้องเสียเนาะ เสียค่าเช่าค่าหยังเนาะจ้ะ เขามีอีหยัง มอตอกมอเตอร์ให้ล้างนำเนาะจ้ะ อุ้ย ปลาเป็นฝูงเป็นฝูงอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าในกล้องมันแนมบ่เห็นเนาะจ้ะ แต่ว่าเฮาแนมลงไปเนาะ ปลา อุ้ย ปลาอีหยังพี่น้อง เนี่ย เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่จ้ะ โอ้ย ปลาอีสังน่ะ คืองามแท้ เป็นหมู่อยู่ โอ้ย เขาให้อาหารเพิ่น ปลาอีสังบุโตสีม่วงๆ น่ะจ้ะ โตใหญ่ๆ ก็คิดว่าแม่นอีหยังซะดอก มากินอาหารเนาะ เขาให้อาหารเพิ่นเนาะ ป๊าด ปลาหลายฝั่งนี้จ้ะ ทางนี้ปลาหลายเนาะ ปลาหลายแฮง โอ้ย ปลาอีหยังน่ะ คืองามแท้ บ่แม่นปลาการ์ตูนเด้อจ้ะ โตสีม่วงๆ เนาะ โอ้ย งามคัก โตใหญ่ๆ จ้ะ งามแฮง เฮาบ่ค่อยเห็นปลาอันนี้ โดนๆ เฮาสิเห็นเนาะจ้ะ แต่ว่ามันต้องเป็นโตน้อยๆ เนาะ อันนี้มันโตใหญ่แฮงจ้ะ โตใหญ่คัก เขาให้ขนมเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ขึ้นมากินขนมเนาะ สะออนเนาะ เพราะว่าทางนี้ไผสิตกปลาอีหยังก็ต้องมีหนังสือเนาะจ้ะ มีลายเซ็นเนาะ แต่ว่าเขาก็ลอยตกกันอยู่เนาะจ้ะ ขึ้นมาอีกแล้ว ขึ้นมาอีกแล้ว ตอนแรกก็ว่า เอ้า แม่นหยัง อุ้ย มาเป็นฝูงเลยจ้ะ หลายแฮง แต่พี่น้องแนมเห็นบ่เนาะ แนมเห็น เฮาแนมเห็นเนาะจ้ะ เป็นฝูงเลย อุ้ย มาทางนี้อีกแล้ว สองตัวเนาะจ้ะ ปลาอันนี้มันสิบ่ค่อยมีหลายดอกจ้ะ มันสิมีเป็นไปอันแซมเขาซื่อๆ เนาะ ไปแซมเขาซื่อๆ เวลาเฮาไปดำน้ำอยู่แถวภูเก็ตเนาะจ้ะ แถวเกาะช้างเนาะ เฮาสิเห็นผสมเขาไปซื่อๆ สามสี่ตัวเนาะ แต่ว่าตัวนี้อยู่นี่ตัวใหญ่แฮงเนาะจ้ะ สะออนปลาเนาะจ้ะ งามแฮง คันเฮาดำเบิ่งได้นี่แฮงสิงามเนาะจ้ะ เพราะว่าทางนี้น้ำมันใสเนาะ มันขึ้นมากินอาหาร โอ้ย แต่สะออนเนาะ แล้วเฮาก็สิเอาวิวในเมืองมาให้เบิ่งเนาะจ้ะ บรรยากาศ ขึ้นๆ ลงๆ อยู่นี่ล่ะ มาตั๋วให้กันยืนเบิ่งอยู่นี่ล่ะ ขึ้นมาสองตัวน่ะ งามแฮง เป็นฝูงอยู่เนาะจ้ะ เพิ่นคือสิหิวอาหารเนาะ พอคนมาให้อาหารเพิ่นฟ้าวขึ้นมากิน อันนี้เห็นจะๆเลยเนาะจ้ะ หลายแฮง เป็นฝูงอยู่ แต่ว่าบ่มีปลา คล้ายๆปลาการ์ตูนเนาะจ้ะ หลายคัก สะออนเด้ อยากไปดำน้ำเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เวลาเฮาไปภูเก็ตเนาะ โอ้ย งามคักจ้ะ สะออนปลาเนาะ แต่ว่าปลาการ์ตูนอยู่ฝั่งนั้นจ้ะ